สวัสดีค่ะ สำหรับงานที่ Vrfriends เอามาฝากเพื่อนๆกันในคลิปนี้ค่ะ จะเป็นงานที่ทำในคลังสินค้านะคะ โดยลักษณะงานจะเป็นงานนั่งติดสติกเกอร์ ทำงานในห้องแอร์ เข้าเช้าตลอด มีโอทีบังคับถึง สองทุ่ม เข้างานเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที โอทีเข้างาน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา มีพักเที่ยง หกสิบนาที และพักโอที สี่สิบห้านาทีค่ะ กรณีที่ไม่มีโอที สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกลับบ้านได้เลย วันเวลาทำงานค่ะ ทำงานวันจันทร์ถึงเสาร์ มีโอทีบังคับจันทร์ถึงศุกร์ ลักษณะคือจะนั่งติดสติกเกอร์ยา อุปกรณ์การแพทย์ เวชภัณฑ์ในห้องแอร์ เป็นสินค้าส่งโรงพยาบาลและคลินิก สินค้าจำเป็นบริษัทมั่นคงแน่นอนค่ะ นั่งทำงานเป็นทีม มีเก้าอี้นั่งทุกคน ไม่มีเครื่องจักร ซึ่งตอนนี้เขาเปิดรับพนักงานประจำ เพศ หญิง ชาย ทอม มีรถรับส่ง สมัครสัมภาษณ์ ทราบผลเลย สัมภาษณ์ผ่าน นัดเริ่มงานวันรุ่งขึ้น เงินออกเป็นเดือน ตัดวีคทุกวันที่ ยี่สิบห้า เงินออกวันที่ ห้า ของเดือน มาดูอัตราค่าจ้างและสวัสดิการอื่นๆของตำแหน่งงานกันค่ะ ค่าแรงวันละ สามร้อยสามสิบห้า บาท ตามเวลาเข้างาน แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที มีค่าทำงานล่วงเวลา หนึ่งจุดห้า แรง ชั่วโมงละประมาณ หกสิบสอง บาท มีค่าทำงานล่วงเวลา สอง และ สาม แรง ผันแปรตามอัตราจ้างล่วงเวลา เป็นงานประจำนะคะ มีวันหยุดประจำปี ปีละอย่างไม่น้อยกว่า สิบสาม วัน มีเบี้ยขยันเดือนละ หกร้อย บาท กรณีที่ไม่ลาหยุดลาป่วยหรือมาสาย มีค่าเข้าห้องเย็นให้วันละ สามสิบ บาทต่อวัน สิทธิประกันสังคมเพื่อการรักษาพยาบาลและอื่นๆ ส่งเงินสมทบเข้ากองทุนเพื่อการจ่ายประโยชน์ทดแทน พนักงานรายวันสามารถลาป่วยได้ตามที่ป่วยจริง โดยที่ต้องมีใบรับรองแพทย์ประกอบการลา พนักงานที่มีอายุการเข้าทำงานครบ หนึ่ง ปีขึ้นไป สามารถใช้สิทธิ์พักร้อนได้ปีละ หก วัน สิทธิพักร้อนเพิ่มตามอายุงาน มีการจัดเลี้ยงปีใหม่จับของขวัญปีละ หนึ่ง ครั้ง สิทธิการตรวจสุขภาพประจำปี เครื่องแบบยูนิฟอร์ม เสื้อยืดแขนสั้นคอโปโลสีฟ้า สาม ตัว ในส่วนของรอบการสมัครงานนะคะ เปิดรับสมัครทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ มีรอบเช้าเวลา สิบนาฬิกา รอบเที่ยง สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาที และรอบบ่าย สิบสองนาฬิกาสิบนาทีค่ะ รูปถ่ายสีหน้าตรง ไม่สวมแว่นดำ ไม่สวมหมวก ไม่สวมผ้าโพกศีรษะ รูปถ่ายหนึ่งใบค่ะ สำเนาบัตรประชาชน สาม ใบ สำเนาทะเบียนบ้าน หนึ่ง ใบ สำเนาวุฒิการศึกษา หนึ่ง ใบ สำเนาเอกสารการเปลี่ยนชื่อหรือนามสกุลอย่างละ หนึ่ง ใบ ถ้ามี สำเนาทะเบียนสมรส หนึ่ง ใบ ถ้ามี สำเนาใบผ่านเกณฑ์ทหาร หนึ่ง ใบ ถ้ามี เอกสารที่ใช้ประกอบการสมัครเขียนชื่อนามสกุลและสำเนาถูกต้องทุกใบ การมาค่ะ มาถึงหน้าคลัง ดี เค เอส เอช ให้โทรติดต่อเข้ามานะคะ จะมีพนักงานเดินลงไปรับมากรอกใบสมัครบนแผนกตามเวลาแจ้งค่ะ งานนี้เป็นงานของบริษัท Advanced Logistics Line มาถึงแจ้งรปภ.ว่ามาสมัครงานบริษัท Advanced สมัครและทำงานที่เดียวกันค่ะ สถานที่คือคลัง ดี เค เอส เอช ซอยวิลาลัย ตำบลบางโฉลง กม สิบเก้า จังหวัดสมุทรปราการค่ะ เพื่อนๆที่สนใจจะสมัครงานนี้ค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า เก้า สาม สี่ สาม สอง คุณเก๋ค่ะ งานนี้มีรถบริการรับส่งพนักงาน สอง เส้นทางดังนี้ค่ะ สายอุดมสุข วิ่ง บางนาตราด ศรีเอี่ยม กิ่งแก้ว บางโฉลง คลังสีเพชร สายเคหะค่ะ วิ่ง คลองส่งน้ำ ไทยประกัน เคหะบางพลี แฟลตตำรวจ คลังสีเพชรค่ะ ทาง Vrfriends ก็ขอให้เพื่อนๆได้งานดีๆทำกันทุกคนเลยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ